สวัสดีจ้า แม่ๆ มาอีกแล้ว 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 คุณหนุ่มเด้มาอีกแล้ว คุณหนุ่มโพสต์อีกแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าหมามันกัดน่ะ หมาสิกัดน่ะ มันบ่เห่า ลาวว่าจั่งซี้เนาะ หมาเห่ามันบ่กัดดอก เพิ่นว่าจั่งซี้ หมาที่บ่เห่าน่ะมันกัด ให้ระวัง ซุมใดขู่ขู่น่ะ คนขู่ไม่กลัว แต่ถ้าเงียบๆ นั่นแหละครับ เพิ่นว่า น่ากลัวจะบอกให้ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พี่ๆ เข้าใจนะคะ ตื่น หมามันเห่าผีมาแล้ว คุณหนุ่มแคบหมูโพสต์อีกแล้วพี่น้อง โพสต์แต่ละเทื่อนี่ ชาวเน็ต ชาว FC นี่สะดุ้งเฮือบเฮือบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอัน FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวนั่น ตื่นเต้นตลอดเลย คันคุณหนุ่มแคบหมูโพสต์นั่น แต่ว่าคันติ่งอันทางอื่นมาอ่านก็สิสะดุ้งแบบว่า ซะบ่ กูซะบ่ กูถืกซองขาวซะน้อ เพิ่นสิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิคิดจั่งซี้ล่ะเนาะ แต่ว่าพอลล่าขอเดาเด้อ ขอเดาเด้อ ขอให้เพจนั่นเจอซองขาว เพิ่นท้าทายระบบแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใดเห็น มีเพจเพจหนึ่งท้าทายระบบ